สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูรถซูซูกิในคันนี้นะครับ เมื่อสักครู่เรา เอาน็อตนี่ออกได้เพราะเราสองคนนะคุณพี่บ้านข้างมาช่วยนะฮะ แต่ตอนนี้เราไม่มีใครช่วยเราจะทำยังไงมันต้องแกะอันนี้ออกนะครั้งก่อนผมเคยแกะออกที่ไอ้เปลี่ยนยางรถแบบนี้นะฮะ เปลี่ยนล้อหลังนะทีนี้เราจะนี่เข้าเราจะกลับน็อตก็กลับไม่ได้มันมีล็อกสเปคแบบนี้ในหัวตรงนี้นะมันเข้าน็อตตรงนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชม ข้างสเตอร์นี่ไม่ได้มันต้องกลับใส่ไม่ได้เหมือนเดิมแต่กลับใส่ตรงนี้มันต้องติดนี่ครับ ติดท่อนี่ถ้าจะให้ดีมันก็ต้องแกะท่อผมเคยแกะแล้วโหอีลุงตรงนังครับ วันนี้ผมเอาใหม่ผมจะลองแกะ นี่นะโช้คออกแล้วผมเอา อะไรอ่ะ อันนี้เด้งขึ้นไปนะสวิงอาร์มเด้งขึ้นไปนะดูครับรู้วิธีนี้มันจะได้ไหม เนี่ยซูซูกิดีไซน์มาแบบนี้ทำให้ช่างทำงานยากครับ เปลี่ยนแค่ล้อ มาแกะ นี่อีกในแกะนี่มันยากกว่านะผมจะลองแกะโช้คจะง่ายไหมครับ มาดูโช้คนะคุณผู้ชมนี่เอาเรื่องครับ ไอ้น็อตนี่ก็ถอดไม่ได้อีกแล้วเนี่ยดูผู้ชมด้วยนี่ ผมว่าเราก็ต้องแกะเอากวงเอาล้อออกเนี่ยนี่ล้อออกเนี่ย ล้อออกเพื่อจะขันน็อตตัวนี้นะครับนี่ผมว่า ขันโช้คนี่จะง่ายกว่าขันนุ่นนะเอาอันนี้ออกก่อนครับ นี่เล่นเอาเรายากแล้วครับเราอยู่คนเดียวต้องอยู่คนเดียวอย่าให้ใครมาช่วยครับ ไม่มีใครช่วยจะทำอย่างไรเนี่ยครับเนี่ยดูครับ ออกยากเลยคุณผู้ชมดู เป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้นะ
ตัวเนี้ยลุงเก็ตตัวเนี้ย ทอดสองนะสองตัวนะนี่
เดี๋ยวก่อน
สองตัวนี่นี่แต่อัน
เอานี่ก็ออกยังยากเลยคุณผู้ชม สุดยอด สุดยอดงานนี้สุดยอด ดูคุณผู้ชมดูมันติดดิ เอาเรื่องเอาเรื่องงานนี้นะ คุณผู้ชม ไหนก็อยากลองครับผมจะลองเอาล้อออกเนี่ยเอาอันนี้ออกลองดูครับ ดูมันจะง่ายไหม แล้วก็ยก สวิงอาร์มขึ้นนะครับ เบอร์อะไรเนี่ย27ง่ายกว่าง่ายกว่าครับ เดี๋ยวนะผมมาดูจะง่ายกว่านะ ขันน็อตสองตัวนี้นะนี่น็อตโชคนี่นะ แล้วก็สวิงอาร์มเด้งขึ้นนะ น่าจะน่ารักกว่า ถ้าไปแกะตัวนั้นผมว่ามัน ผมเคยแล้วครับ เอาเรื่องเอาราวนะ ถ้าแกะอย่างนี้ยังสะอาดกว่านะ แต่มันก็ใช้เวลาหน่อยครับ เดี๋ยวผมหาตัวนั่นก่อนครับ เดี๋ยวนะผมพักคลิปก่อนนะมันจะยาวเกิน มาต่อคลิปคุณผู้ชมอันนี้เราแกะออกแล้วครับนี่แกะน็อตสองตัวง่ายดีครับ แกะเสร็จแล้วเราก็ ใส่จระบีไปด้วยนะ จะได้ขันง่าย ทีนี้เราก็จะใส่เจ้าตัวนี้ไปแล้วนะ ลองใส่ดูครับว่า เราจะใส่ด้านล่างด้านล่างในสะดวกกว่าเนี่ยคุณผู้ชมนี่ ไม่ต้องไปแกะท่อแล้วครับจะตอนต่อไปนี้นะครับถ้าเป็นซูซูกิรุ่นนี้นะ แต่มันก็ไม่มีแล้วครับซูซูกิรุ่นนี้นะมันหมดแล้วมันหมดสภาพแล้วเพราะว่า อายุมันมากแล้วครับไม่มีใครใช้ละ พอดีผมมีใช้อยู่นี่คันเดียวก็เลยต้องใช้ให้หมดนะครับ ถ้าเครื่องเขาพังก็คงจะพังไปนะซื้อเครื่อง Honda ใส่นะ โหซื้อโครง Honda ใส่จะดีกว่าครับ ซื้อ Honda มาเล่นดีกว่า พอดีรถคันนี้ผมก็ได้มาก็มาฟรีนะครับก็เลยต้องใช้ให้หมดไป เดี๋ยวผมใส่ให้ได้ก่อนนะ นี่คุณผู้ชม มันหย่อนนะมันเยอะเดี๋ยวมันยกตรงนี้เนาะใช่ผมลืมไป ยกนี้ขึ้น เอา เสร็จแล้วก็เรียบร้อยละไม่มีอะไรละ ทีนี้ก็ ใส่บูทใส่เท้ายันนะครับนี่เท้าแบบนี้นะ ช่วยยันนะใส่บูทเข้าไป แล้วก็สอดเจ้านี่เข้าไปใน ด้านล่างนี่นะ ได้ไหม น่าจะได้ครับน่าจะได้ ยกนี่หน่อยไหวไหม มันยังติดอยู่นะคุณผู้ชม ด้านล่างนี่ติดอยู่นะมันเข้าไม่ได้นี่ เดี๋ยวนะแกะป๊อปตัวนี้ยังเข้าไม่ได้ลองยกขึ้นข้างบนครับเอาลองยกขึ้นข้างบน ติดอยู่ครับติดท่อนี้นะ เอายกขึ้นข้างบนไหวไหม ไป อ้าวหลุดแล้วนี่ เดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาลองมาอะไรสักอย่างนะครับ อย่างนั้นมันไม่ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมหาอะไรมาลองกันครับลองล้อนะเท้าเราก็ไม่ไหว มาต่อคลิปกันเลยครับคุณผู้ชมนี่เราเอานี่ลอง ไม้สองท่อนลอง นี่หาอะไรก็ได้ครับก้อนอิฐก็ได้นะคุณผู้ชมนะ มาลองดูว่าเราจะเข้าได้ไหม อ๋อพอมีทางครับพอมีทาง ให้บูทมัน <coughs> ให้บูทมันเข้าได้ซะก่อน เอาสำเร็จคุณผู้ชมทีนี้ แล้วก็ จะใส่โช้คเอาข้างล่างลง เอาแบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็ยกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อ้าวทีนี้ก็สบายแล้วครับทีนี้นะ อันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาวิธีการเอา เดี๋ยวขันน็อตค่อนข้างลำบากอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมคงไหวอยู่คงไหวอยู่ครับนี่ไหวอยู่ไหวอยู่ เอาลองดูก่อน ว่าขันน็อตจะลำบากไหม กดรถ กดรถลงครับกดข้างหลังลงแล้วก็ใส่น็อต เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มองไม่เห็นคุณผู้ชม เอา ตายมองไม่เห็นครับมองไม่เห็น เอาได้ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้คุณผู้ชมเอาเรื่องเอาเรื่องงานนี้นะ เอาละสิ เบอร์17ได้ไหม โอ้โหเอาเรื่อง เดี๋ยวก็ต้องมันต้องขันปื๊ดอย่างนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเรื่องแล้วนี่ ขันเข้าลำบากแล้วนี่ นี่ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวต่อขาได้ไหม ของเล่นต่อขาแบบนี้นะแก๊บกิ๊บกิ๊บกิ๊บอย่างนี้ได้เดี๋ยวหาที่เล่นก่อน แบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้สิ อันนี้เข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้โอ้โหคุณผู้ชม ถ้าน็อตสอดเข้าอย่างนี้สบายแล้วนะเนี่ยนี่ขันเข้านี่นี่ อันนี้ขันเข้ายังไงเนี่ย อันนี้จะน่าจะอยู่ด้านนอกเนาะขันเข้าไปเนาะนี่ไหวอยู่นี่ด้านนอกใช่ไหม นี่นอกไอ้นั้นโอ้โหเล่นเอาหน้ามืดนะเนี่ยเอ้ยหรือเราใส่ผิดไป ไม่ผิดนะคุณผู้ชมนี่ขันตรงนี้เข้าไปนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราใส่ผิดไป เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูสักครู่ก่อน มันเข้าอย่างนี้ถูกต้องแล้วเข้าอย่างนี้ถูกต้องแล้ว มันจะมีตัวเมียประกบด้านตัวหนึ่งมีใช่ไหมมีครับตัวเมียประกบด้านนอกตรงนี้ขันเข้ายังไง ตรงนี้ขันเข้าอย่างนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้เปล่าไม่ได้จะได้ไม่ได้จะได้ขันเข้าออกมันอย่างนี้คุณผู้ชมไม่ได้ละไม่ได้ละ
โอ้หัวนอนอยู่ตรงไหน
มันอยู่ด้านใน ไม่หมูสิแล้วสิครับนี่งานนี้นะ เล่นเอายากเลยครับ ผมว่าถ้าได้แบบนี้ป๊บมันก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ โอ้เล่นเอายากเลยงานนี้นะ ผมว่านะ ขันง่ายแต่เข้ายากครับคุณผู้ชมเข้าไปแล้วมันยาก ผมขี้เกียจแกะท่อนั่นแหละครับ
ขันทั้งนี้ไปทั้งปุ่นกะ
มาได้มันมีหัวจุกที่นี่อี มันล็อกสเปค ก็ใครว่าใครขี้ข้านแก้ตัวนี้นั่นเนาะมาแก้นี่ก็ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ก็มาขันหัวนอกมันง่ายอยู่
จุบน้ำมันกะ
จุบแล้วจุดอีนั่นแล้ว
เอาแก๊กมาเล่นหมดเลยกะ
ได้เดี๋ยวมันเข้าได้เตือมันติดอยู่ อะไรบางอย่างเยอะ ไอ้อีจะมอกอ่ะนี่มันทำยาวเพ่นี่
เอาวางซีก็ได้
ได้ เดี๋ยวเขาวางซีพอเนาะ
วางซี
ได้ ก็จะทงจะสั่นเข้าไปก่อนเดี๋ยวก่อยอู้กัน ว่ามันจะเข้าในลักษณะไหน
ความจริงนะจะขันทั้งนี้ไปทั้งปุ่นก็ได้ ก็เกี่ยวมันอยู่พักแค่
นี่มันสุดเนี่ยเกี่ยวมันบ่สุดเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวสุดนี่ได้กะนี่เกี่ยวมันตึกนี่
มันมีบักกะ
มันพอมันล็อกสเปคไว้เนี่ย
อ๋อมันเป็นบักกันกะ
ใช่
อ๋อ
ใจของขำโต๊ะก็อีบ่ง่ายบ่ง่ายนะ
ต้องใจปากตาย
เดี๋ยวก่อนปักตายอย่างเดียวอย่างอื่นบ่ได้
ปากตายหรือไอ้นี่กุญแจที่นะ
นี่คุณใจจะนี่ได้นี่คุณใจจะนี่ได้
ที่ อัน
ได้นี่คุณใจเบอร์นี้ได้นี่ประโยชน์เยอะนี่แต่ขอมาบ่ได้ขอมาเดี๋ยวขอมาได้ก่อน
ใบมันยาวใบมันยาว
ขอมาเกิกนะเนี่ย
เกิด
เดี๋ยวจะกั้นบ่มีแล้วนี่ ถ้าไปหาซื้อตัวนี้ไว้นี่เพื่อมาเล่นตัวนี้เนี่ยนี่ขอมาโอ้ของง่าเกิกแล้วนี่
เกิด ปากตายอย่างเดียว นี่ปากตายอย่างเดียว ปากตายปากตาย
ปากตายมันเดี๋ยวกันเนอะปากตายเบอร์อย่างก็ เบอร์17เบอร์17เอานี่เบอร์10อย่าง เอา18ได้อยู่เอาไป
เราได้จะเปลี่ยนก่อน
ฮะ
เราน่าจะเปลี่ยนก่อน
เดี๋ยวก่อนเราเดี๋ยวกันเนอะเราหน้าบึ้บสอซื้อกัน น่าจะเปลี่ยนอยู่น่าจะเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวก็ไปซื้อ ได้ก่อนนี้ แต่ก่อนจะเจ้าเรามาหันลงหันอย่างว่านะ
มันจะบอกเขาปวดหวาน บอกเข้าก็นะ มันบอกเข้านะบอกเข้าเขียวนะ
เขาละอ่ะ เมื่อกี้บอกเข้ากั้นขันจะเจ้าโอ้
ที่บอกเข้าเขาไม่ได้ขยับ
เสียเวลาเงา
บอกเข้าเขียว ลองละ
จัดง่ายอยู่มือหมุนกับเขา จะสุดละ
โกแล้วโกแล้ว โกติดหน่อยรู้สึกเป็นแผล
เออ พี่สงกรานต์กะ
ไป แล้วก็ปิดวันเดียว ปิด2 วันแล้ว
โอ้
วันนี้เปิดละเนี่ย มาครับต่างจังหวัดบ้านแท้
คุณผู้ชมวันนี้ท่านใดจะไปแมคโครไม่ได้นะ <laughs> แมคโครปิดคุณพี่จะไปซื้อ
บอกบ้านโก้โก้โก้บอก
อ๋อ
ฟังเก็ต
ไม่ใช่แมคโครนะครับ บ้านอาโก <laughs> ฟังผิด ไม่ได้เดี๋ยวว่าผมสื่อสารผิดพลาด ขอประทานโทษครับผู้ชม อาโกไม่ใช่แมคโคร ก็ง่ายดีนะคุณผู้ชมแบบนี้ก็ง่ายอยู่ง่ายอยู่ ง่ายกว่าเจ้าตัวนั้นไม่ ก็ง่ายอยู่ถ้ารู้วิธีง่ายอยู่ ตอนนี้ผมก็ว่าใช้ได้แบบนี้ใช้ได้อยู่ นี่ใช้ได้อยู่ครับ เราใช้ปากตายเอาครับ ปากตายเบอร์18ก็ใช้ได้แล้ว เอาเครื่องลงหันแล้วบ่ไปซอซื้อบ่ได้อ๋อ ว่าอย่างน่า เอานั่นขันน็อตหันแล้วบ่ยากบ่ได้เนาะ
เออมันที่ไหนก็โอเคละอะไรมัน ถามว่ามันยังด้วยกันอีกได้
อะอย่างที่มันหายก็แล้วไปบ่ว่ากัน
แต่บ้าน เกียร์เปิดเนี่ย
บ้านเจียเปิ้นแนว แต่จังอย่างเดียวละอ่อนจังหดน้ำเฮาแต่อันน่ะ ว่ากันโดนละอ่อนน่ะคนใหญ่เนี่ยบอกบ่หดเด้
จีน่ามั้งกะ
โหเฮา มันโหเฮาเป็นคนเฒ่า
จีมันจีนายอ่ะมัน
โอ้ยไปจีบมันเด้อละอ่อน มันเอาปืนยิงเอาว่ะ อยู่บนรถกระบะเอาปืนยิงหันแผกันยิงมันน่ะ
ถามว่าไปมัน
นั่นเนาะ
ไม่ละยุ่ง บ้าเหมือนอย่างยุ่งยากอะไรวะไอ้อย่างเขา
ก็ขี้เมาอ่ะ
นี่ไงเขาได้
ไอ้
เรื่องว่า
เพี้ยนมันจะตายไงนะ
มันยกแก้มสาวมันยังพิษ เอาแป้ง ตาแก้มสาว
วันเทศกาลนะบ่พิษอ่ะ
หนุ่มหนุ่มสั้นแล้วก็ใส่ก็อกไปเอวไอ้ไหน มันก็เกิดเอาแป้งเข้าลูก ได้
มันก็เนี่ยเอาม่วนนะ
กันนั่นน่ะเขาละถือว่าสงกรานต์ละไอ้ไหน
สงกรานต์แล้ว
อยู่ๆมาได้มันก็ไปยากไอ้เป็นอย่างปั๊บจะไหมว่าแต่นี่เขาบอกเรื่องว่า เขายินยอมแล้วลูกว่า
เอาคุณผู้ชมเราเสร็จเรียบร้อยเอาไม่แกะท่อก็ได้นะแกะตัวนี้ก็โอเคกว่านะ สุดยอด ถ้าแกะท่อมันสกปรกนะ ถ้าแกะตัวนี้สะอาดหน่อย <laughs> แต่เข้าข้างบนแล้วนะใจเย็นๆใจเย็นๆทำได้แหละลาไปก่อนสวัสดีครับ